สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมการรายงานสถานการณ์และคาดการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก ผ่านศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ โดยกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผมขอเริ่มจากการรายงานสถานการณ์ปัจจุบันผ่านแอปพลิเคชัน Air for Thai นะครับสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในระดับปานกลางนะครับ และเริ่มมีระดับฝุ่นที่ขยับสูงขึ้นในหลายสถานี พื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัดภาคเหนือและภาคอีสานเริ่มมีฝุ่นละอองขยับสูงขึ้นในหลายจังหวัด ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้นะครับยังคงมีแนวโน้มดีอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากตอนนี้การระบายอากาศค่อนข้างดีสำหรับการรายงานสถานการณ์ล่วงหน้านะครับ พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอาจจะต้องมีการเฝ้าระวังฝุ่นละอองระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับ เนื่องจากมวลอากาศเย็นเริ่มเข้ามาปกคลุมทำให้อากาศกดทับลมนิ่ง ส่งผลให้ฝุ่นละอองอาจจะสูงขึ้นได้ในหลายพื้นที่สำหรับพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือต้องมีการเฝ้าระวังในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างสำหรับภาคใต้นะครับ อากาศแนวโน้มยังคงดีอย่างต่อเนื่องครับ ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ จึงอยากจะขอความร่วมมือจากทุกท่านร่วมปลดร่วมลดการปลดปล่อยฝุ่นละออง โดยการลดการเผาในที่โล่งทุกชนิด หมั่นดูแลบำรุงรักษาเครื่องยนต์ให้ดีอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงใช้รถโดยสารสาธารณะเพื่อลดปริมาณจราจรบนท้องถนน สุดท้ายทุกท่านสามารถรับชมข่าวสารข้อมูลดีๆที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองขนาดเล็ก ผ่านศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ หรือแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ